สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ถ่ายบรรยากาศ ต้นมะม่วง มาคุยกับเพื่อนๆนะคะ มีที่ดินนิดนึงก็ปลูกต้นไม้ไว้อะค่ะ เจตนาคือเอาร่มเงา นะคะ แต่ทีนี้ผลพลอยได้ก็คือว่าได้ผลด้วย นะคะ ปีนี้น้ำดอกไม้ไม่เยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บ เขียวเสวยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเขียวเสวย ปลูกมาเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ มันก็เลยสูงปี๊ดเลย ทีนี้พออยากกินก็ ว้าวุ่นนะนะคะ เพราะว่า ต้องขึ้นไปสอยบนระเบียง นี่นะคะ รีบเลย เดี๋ยวก็จะ เอาไม้ขึ้นไปสอยบนระเบียงนะคะ เนื่องจากไม้สอยอยู่ข้างล่าง เราเลยเอาผูกเชือกไว้ นี่ค่ะ ผูกเชือกไว้ แล้วเดี๋ยวพอขึ้นไปบนระเบียงเราก็ดึง เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ ก็ขึ้นชั้นสองมาแล้วค่ะ ถึงบนระเบียงแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดู เมื่อกี้อยู่ข้างล่าง เมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็ผูกไม้ไว้ นี่ไง ผูกไม้ไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เนี่ย เราก็ดึงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมาดูมะม่วงกันก่อนดีกว่า สูงมากเลย ก็ประมาณบ้านสองชั้นนะนะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่ามีไหม มะม่วง นี่ไง ปีนี้ได้กินเขียวเสวยหน่อยค่ะ เวลาเห็นลูกเขาห้อยอยู่บนต้นก็ชื่นใจนะคะ เนี่ยค่ะ เราเล็งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะสอยสักหน่อย อาจจะเอาไปแค่ลูกสองลูกก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมาชิมก่อนค่ะว่า มันหรือยัง ว่าแล้วก็เอาเลยนะ ร่มรื่นดีนะคะ ปลูกไว้ก็ได้ร่มเงา แต่ก็ต้องเออดูแลกันนิดนึง ตัดแต่งกิ่งบ้างค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ต้นไม้มีคุณนะคะ นี่ค่ะ เผื่อเพื่อนจะเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะ ตะกร้อมีอยู่อันเดียว อยู่ชั้นล่าง ก็ผูกเชือกไว้กับนี่ค่ะ เราผูกเชือกไว้เลย กับบนต้น แล้วก็ห้อยปลายลงไป เวลาที่เราจะใช้เราก็ผูกแล้วดึงขึ้นมาใช้เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งลูก เดี๋ยวเอาอีกสักลูกหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะสองลูก เดี๋ยวเอาไปชิมดูก่อนนะคะว่ามันหรือยัง แล้วค่อยมาเก็บเพิ่ม